สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกับหนึ่งในรถถังยุคใหม่ที่น่าจับตามองที่สุดของปี 2026 นั่นก็คือ T-118 รถถังหลักที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยความร่วมมือของวิศวกรทหารจากหลายประเทศ โดยมีเป้าหมายคือการสร้างรถถังที่ไม่เพียงแค่แข็งแกร่งและทรงพลัง แต่ยังฉลาดและตอบสนองต่อยุทธวิธีสมัยใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ T-118 ได้กลายเป็นหนึ่งในหัวข้อร้อนแรงในวงการยุทโธปกรณ์ เพราะมันรวมเทคโนโลยีระดับสูงเข้ากับความคล่องตัวและอาวุธที่ล้ำยุคอย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก T-118 มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัย ตัวถังถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุผสมระหว่างคาร์บอนไฟเบอร์กับเกราะนาโนคอมโพสิตทำให้มันมีน้ำหนักเบาลงเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่าง T-117 แต่ยังคงสามารถทนต่อแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะระดับสูงได้ ระบบโครงสร้างยังได้รับการออกแบบให้ลดการตรวจจับจากเรดาร์และอุปกรณ์อินฟราเรด ซึ่งทำให้มันมีความสามารถในการล่องหนระดับหนึ่งในสนามรบจริง ป้อมปืนหลักของ T-118 ติดตั้งปืนใหญ่สมูทบอลขนาด 130 มิลลิเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถยิงกระสุนพลังสูงได้ไกลกว่า 4 กิโลเมตร ระบบบรรจุกระสุนเป็นแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ รองรับกระสุนได้หลากหลายชนิดทั้งเจาะเกราะระเบิดแรงดันสูง หรือกระสุนควบคุมวิถีด้วยเลเซอร์ ความเร็วในการยิงต่อเนื่องสูงสุดอยู่ที่ 8 นัดต่อนาทีทำให้มันสามารถโจมตีศัตรูได้อย่างรวดเร็วและรุนแรง ระบบควบคุมและนำทางภายในรถถังใช้เทคโนโลยี AI Tactical Core 4.2 ซึ่งสามารถประมวลผลข้อมูลจากเซ็นเซอร์โดยรอบในแบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นโดรนลาดตระเวนกล้องตรวจการหรือสัญญาณจากยานรบใกล้เคียง T-118 สามารถวางแผนการรบเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง วิเคราะห์แนวโน้มของศัตรูรวมถึงสั่งการให้ระบบอาวุธทำงานโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากมนุษย์ ระบบนี้ทำให้ T-118 เป็นรถถังที่ไม่ได้แค่รบเก่งแต่ยังคิดเก่งด้วย ในเรื่องขององค์การป้องกัน T-118 ติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก Shield X ที่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังหรือ RPG ได้แบบอัตโนมัติด้วยการยิงสัญญาณสกัดหรือระเบิดสวนก่อนที่หัวรบจะเข้าถึงตัวรถ ถัดจากนั้นคือระบบรบกวนสัญญาณแจมโปรที่สามารถป้องกันการถูกล็อกเป้าจากอาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงเกราะแม่เหล็กไฟฟ้าที่สามารถปรับระดับความต้านทานตามแรงโจมตีที่ได้รับ เครื่องยนต์ของ T-118 เป็นระบบไฮบริดที่รวมพลังงานจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันกำลังรวมประมาณ 1,800 แรงม้าทำให้มันสามารถเร่งความเร็วได้ถึง 85 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและวิ่งข้ามภูมิประเทศที่ยากลำบากได้โดยไม่มีปัญหา นอกจากนี้ยังมีระบบลดเสียงเครื่องยนต์อัตโนมัติทำให้มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างเงียบเชียบในบางภารกิจที่ต้องการการลอบเข้าโจมตี ภายในห้องควบคุมของ T-118 ถูกออกแบบให้ทันสมัยใช้งานง่าย มีหน้าจอ HUD แบบสัมผัสสำหรับผู้บังคับการหน้าจอควบคุมแยกส่วนสำหรับพลยิงและพลขับ แต่ละคนสามารถเข้าถึงข้อมูลจำเพาะของสนามรบได้แบบเรียลไทม์ด้วยระบบเชื่อมต่อดาวเทียม ระบบสื่อสารภายในใช้รหัสควอนตัมที่ไม่สามารถแฮ็กได้ ทำให้ปลอดภัยต่อการรบเชิงเทคโนโลยี ทั้งหมดนี้ทำให้ T-118 กลายเป็นสัญลักษณ์ของรถถังยุคใหม่ที่ไม่ใช่แค่แข็งแรงและอาวุธหนัก แต่ยังฉลาดประหยัดพลังงานและเชื่อมโยงกับทุกระบบบนสนามรบได้อย่างลื่นไหล ใครที่เป็นแฟนรถถังหรือสนใจเทคโนโลยียุทธวิธีต้องไม่พลาดตัวนี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ขีดขีดขีด หากคุณต้องการชื่อคลิปไวรัล 5 แบบ คำอธิบายยาว และแท็ก YouTube แจ้งมาได้เลยครับ ผมพร้อมจัดให้ครบชุดในสไตล์มืออาชีพ